พอถึงเดือนหกคอยเฮาตามห้อยปูยาเหลา เอาบุญบั้งไฟเมืองยโสธรเด้อหมู่เจ้า ไผกะเว้าแม่นสื่นทรง เพื่อถวายแด่ไทยองค์เทพถ้วยแขน ผู้อยู่แดนดอกเมืองฟ้า ได้สัญญากันไว้กับพญาคันคา ได้รับปากว่าไว้ ขอฝนให้เป็นหลังมา ท่านเอ๋ย โอ้ เฮา พวกเซิงเฮาโอ้
โอ้ พวกเสิงเฮาโอ
โย พุทโธ ธัมโมใส่เก่า
โย พุทโธ ธัมโมใสเก่า
สังโฆเจ้าเป็นที่บูชา
สังโฆเจ้าเป็นที่บูชา
คุณบิดามารดากราบไหว้
คุณบิดามารดากราบไหว้
คุณครูใดสอนแต่คำดี
คุณผู้ใดสอนแต่ทำดี
คุณท่านมีต่อเฮาพังพอง
คุณท่านมีต่อเฮาพังพอง
ขอนอบน้อมองค์กาสัตตา
ขอนอบน้อมองค์กาสตา
เจ็ดสิบสองพรรษาผ่านมาปีนี้
เจ็ดสิบสองพรรษา ผ่านมาปีนี้
ป่าสาสีพากันแซ่ซอง
ป่าสาสีพากันแซ่สอง
ส่งเสียงห้องสมพาจเริญ
ส่งเสียงห้องสมพาเจริญ
โอละนาพวกเสิงเฮานา
โอละนาพวกเสิงเฮานา
เลิงนกทามีมานานเข้า
เลิงนกทา มีมานานเข้า
ผู้ยาเล่าเรื่องเก่าโบราณ
ผู้ยาเล่าเรื่องเก่าโบราณ
ซอยสืบสานพาบ้านหุ่งเรือง
ซอยสืบสานพาบ้านหุ่งเรือง
ผู้กระเดืองชื่อเสียงโด่งดัง
ผู้กระเดืองชื่อเสีย งโด่งดัง
โฮมพลังเลิงนกทาโตใหญ่
โฮมพลังเลิงนกทาโตใหญ่
จังหวัดใดคือยโสธร
จังหวัดใดคือยโสธร
ยอดสุนทรเมืองบั้งไฟล้าน
ยอดสุนทรเมืองบั้งไฟล้าน
เป็นตำนานลูกหลานเฮียนรู้
เป็นตำนานลูกหลานเฮียนฮู้
ตามห้อยปู่ห้อยปู่ตายาย
ตามห้อยปู่ห้อยปู่ตายาย
ลำเสบายประดุจสายเลือด
ลำเสบายประดุจสายเลือด
บ่แห้งเหือดเลือดสายสัมพันธ์
บ่แห้งเหือดเลือดสายสัมพันธ์
หลายชนเผ่าโฮมกันด้วยใจฮักพอ
หลายชนเผ่าโฮมกันด้วยใจฮักพอ
ตั้งใจก็เป็นบ้านแปลงเมือง
ตั้งใจก็แปลงบ้านแปลงเมือง
จนหุ่งเฮืองเทียมทันบ้านอื่น
จนหุ่งเฮืองเทียมทันบ้านอื่น
เฮาเพื่อนปัญญาชาวบ้าน
เฮาสมซื่นปัญญาชาวบ้าน
เฮาบ่ค้านเวียกให้นาสวน
เฮาบ่ค้านเวียกไร่นาสวน
ตามกระบวนเกษตรอินทรีย์
ตามกระบวนเกษตรอินทรีย์
พวกเฮามีผู้นำคนเก่ง
พวกเฮามีผู้นำคนเก่ง
ท่านวรเทพเร่งซอยพัฒนา
ท่านวรเทพเร่งซอยพัฒนา
โอละนาพวกเซิงเฮานา
โอละนาพวกเซิงเฮานา
ยโสธรามีของดีมาบอก
ยโสธรามีของดีมาบอก
เดือนหกออกมีบุญบั้งไฟ
เดือนหกออกมีบุญบั้งไฟ
เชิญกันไปห่วงขบวนแห่
เชิญกันไปร่วมขบวนแห่
ไปเบิ่งแน่วิมานพญาแถน
ไปเบิ่งแน่วิมานพญาแถ น
เป็นดินแดนพญาคันคา
เป็นดินแดนพญาคันคา
ได้รับปากขอฟ้าขอฝน
ได้รับปากขอฟ้าขอฝน
ทางบันดลจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า
จังบันดลจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า
ขอน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ขอน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ได้เพิ่มพูนความสุขทั่วหน้า
ได้เพิ่มพูนความสุขทั่วหน้า
โลกโลภาอย่ามาไกลไกล
โลกโลภาอย่ามาไกลไกล
มีเงินใส่เต็มถุงเต็มตา
มีเงินใส่เต็มถุงเต็มตา
โอละนาพวกเสิร์เฮานา
โอละนาพวกเสิร์เฮานา
ส่วนเวลาขอลาลงก่อน
ส่วนเวลาขอลาลงก่อน
ค่ะเลิงนกทาของเรามีทั้งผู้ไทยย้อนะคะผู้ไทยยอไทยอีสานแล้วก็ผู้ไทยนะคะซึ่งจะมีอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาของเราแห่งเดียวในจังหวัดยโสธรนะคะ
ขอบคุณครับทีมงานจาก อำเภอ เลิงนกทา นะครับโดยท่าน นายอำเภอ วันนี้นำทีมมาเอง ท่านวรเทพทองน้อย เป็นอีกหนึ่งอำเภอ นะที่ ส่งเข้าประกวดและได้รับรางวัลทุกปี ปีนี้ก็ลุ้นรางวัลเหมือนเดิม กราบขอบพระคุณท่านวรเทพทองน้อยครับท่านนายอำเภอ เลิงนกทาและก็ทีมงานปกครองทีมงานเจ้าหน้าที่พี่น้องชาว ภูไทย ย่อไทยอีสานเอาสวดสวด ขอให้ทีมงานจงโชคดี เอาบั้งไฟโบราณเคลื่อนเลยครับอำเภอเลิง เอาวิถีชีวิต